ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณน้องๆนะที่ donate กันเข้ามานะผมขอบพระคุณมากเลยนะครับผมแล้ววันนี้ก็มี fan art ถึงสามคนด้วยกันนะผมแม่ก็วาดกันมาสวยๆทั้งนั้นเลยนะผมขอบคุณมากเลยนะผมน้องๆที่ว่าแม่ตั้งใจวาดกันเข้ามานะครับผมสวยๆเหมือนเดิมนะผม ว้าวไดโนเสาร์ อันนี้ก็เป็นตัวตลกนะผมขอบพระคุณมากเลยนะผมทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มดูคลิปกันเลยดีกว่าไป โอเคก็กราบสวัสดีสุภาพบุรุษหน้าตาดีและสุภาพสตรีหน้าตาสวยทุกท่านด้วยนะผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง plammynaja แล้ววันนี้กลับมาอยู่กับพี่ในเกม Ark Survival Evolved on Mobile กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าวโอเคครับผมวันนี้พี่จะพาน้องๆนะมาเป็นเปิดเป็น อี พี แรกของพี่เลยนะสำหรับการจะลุยเดี่ยวที่เกาะคาโน่นะผมมาก็คือจะมาถล่มเกาะคาโน่ฮะวันนี้เราก็จะมารีวิวดาบนะผม เป็นดาบไอ้ที่ซื้อนะผมในใน shop นั่นเองในการขายนะผมซื้อด้วยราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะผมเป็นเงินจริงนะผมก็น้องๆคนไหนที่อยากจะซื้อก็ ลองซื้อดูได้นะผมแต่ว่าอันนี้เป็นที่พี่ต้องมารีวิวเพราะว่าพี่กดไปโดยแบบไม่ได้ตั้งใจนะผม <laughs> ก็ก็ในในเมื่อกดมาแล้วอ่ะก็เอามารีวิวเลยดีกว่านะให้น้องๆดูประสิทธิภาพของมันด้วยนะผมก็ดาบแรงไหมก็ถ้าเป็นโหมด easy น่าจะแรงนะแต่โหมด hard บอกเลยว่า เออก็เดี๋ยวมาดูประสิทธิภาพมันเลยดีกว่าครับผม โอเควันนี้พี่ก็อยู่ที่เกาะคาโน่แล้วครับผมพื้นหลังสีฟ้านะทะเลค่อนข้างจะสวยงามนะผมโอ้ทะเลแสนงามแต่นี่ครับผม มา ดูครับผมพี่มีที่ craft ด้วย สำหรับไอ้ดาบนี่นะผมต้องบอกน้องๆเลยว่ามันเป็นนี่ครับผม ต้อง craft ด้วยโต๊ะ smithy เท่านั้นนะผมก็คือโต๊ะ craft ของนั่นเองนี่ครับผมซื้อใน shop นี้เลยนะคนน้องๆคนไหนที่ถามมาว่า god mode ซื้อตรงไหนก็ซื้อตรงนี้เหมือนกันนะผมช่องนี้เลยนะผมช่องทางข้างหลังเนี่ยครับผม เป็นร้านค้าข้างหลังเนาะก็จะมี god mode และ premium pass ขายไปในตัวนะผมน้องๆคนไหนอยากซื้อก็ซื้อเอานี่ฮะแต่ว่าตอน craft นะผมเวลาที่เราซื้อทำการจ่ายเงินดาบมาแล้วเนี่ยเราก็มานี่ครับผม craft ที่โต๊ะนี้เท่านั้นนะฮะน้องๆคนไหนแบบซื้อมามีของครบแต่ craft ไม่ได้มันต้อง craft ในโต๊ะนะผมแต่ว่าเราเอาเข้าไปแบบปูบูปินไม่ได้นะอ่าเราต้อง craft อยู่กับตัวเรามันจะติดตัวเราไปตลอดนะแม้ตายก็ไม่วายวอดครับผม <laughs> ดาบนี้นี่ครับผมเดี๋ยวพี่จะมาทำการ craft เลยฮะเอาเยอะๆครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูความสมบุกสมบันของมันนะครับผม นี่เอามาเยอะๆแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาดูรีวิวกันไปในตัวนะผมวันนี้พี่จะ ลุยเดี่ยวนะที่เกาะคาโน่จนถึงค่ำมืดนะแล้วก็จะทำการจบคลิปนะผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรทั้งนั้นครับผมเป็นการรีวิวดาบแล้วก็หวดไดโนเสาร์ไปวันๆครับผม ถ้าซีรีส์นี้มีกระแสตอบรับที่ดีพี่ก็จะทำต่อนะถ้ากระแสตอบรับไม่ดีพี่ก็ทำต่อเหมือนเดิมเลยครับผมทุย <laughs> แล้วมึงจะพูดทำไมใช่ไหม ก็ในไอ อี พี หน้านะผมในการลุยเดี่ยวที่เกาะคาโน่เนี่ยพี่บอกเลยว่ามันก็จะเป็นการแบบจำแนกปืนมานะผมในการรีวิวน้องๆอยากขอปืนไหนเดี๋ยวพี่จะจัดปืนมาเป็นแม็กแม็กเลยครับผมพร้อมลูกกระสุนเต็มตัว นี่ครับผมก็ damage ของดาบมันสองร้อยยี่สิบนะฮะแล้วก็ค่าการพังยี่สิบห้านะครับผมก็คือพังเร็วมากฮะ ไม่ต้องบอกต่อเลยครับผม พังยี่สิบห้าโอ้ ไปครับผมตอนนี้นี่พี่ฝากอาเจนไว้ดูแลฐานทัพนี้พี่ครับผม <laughs> มันเป็นที่คราฟของของพี่มาเดี๋ยวเราไปบุกกันเลย อืมวิ่งมาครับถือดาบอีโต้เลยครับผมไม่สนใจใครทั้งนั้นนะถือดาบมาแต่ไกลเลยทีเดียวลงน้ำก่อนเพราะว่าหิวน้ำครับผม <laughs> ยังมีอารมณ์มาหิวน้ำอีกนะไอ้ปามี่ต้องบอกน้องๆก่อนเลยว่าปกติเวลาพี่มาเกาะคาโน่หรือน้องๆคนไหนเล่นน่ะก็จะเห็นได้ว่าเกาะคาโน่นะจะมีไดโนเสาร์เยอะแยะมากมายนะแต่เวลาพี่อัดคลิปมันจะน้อยลงพี่ก็ไม่รู้ว่าด้วยเหตุอะไรนะผมอันนี้พี่ก็ต้องขออภัยด้วย จะเห็นนะตอนนี้ยังไม่เจอไดโนเสาร์เลย ไปไหนกันหมดวะเฮ้ย เวลามาทำคลิปเนี่ย ก็ในเกาะคาโน่ที่พี่มารีวิวนะมันจะไม่มีไดโนเสาร์ใจดีอยู่ทั้งนั้นนะผมมีแต่ไดโนเสาร์ใจร้ายนะน้องๆ อ่าก็ดูครับผมพี่จะได้หวดให้เต็มประดาเลยนะ เจอแต่อาเจนตอนนี้เอาไงดี อืมไม่เจอใครเลยวะโอ้ข้างหน้าครับผมข้างหน้าอืม message มาเข้าไรตอนนี้ <laughs> พี่อ่าน message ไม่ได้นะพี่อ่านได้แต่ในเฟซนะผมน้องๆไม่รู้มันเป็นอะไรนะผมมัน bug หวดไปดิมาดิมาดิครับก็มาดิครับบาปเขาให้นอนกันไปเรียงตัวครับผมกลัวที่ไหนเอเล็กสามเล็กสี่พี่พี่ก็ไม่กลัวนะผมอันนี้พี่ไม่ได้ใช้ god mode แต่อย่างใดนะผมเห็นพี่เอาห้าแบบนี้นะตายเป็นนะผม <laughs> ถ้าว่าแบบนี้พี่ก็ตายเป็นนะอีคาโนมึงมาดิเกาะคาโน่นะชื่อว่าเกาะคาโน่แต่ไม่รู้ทำไมเอทีเล็กมาอยู่นะผมอยู่กันเพียบครับผมอาจงอาเจนหมาไอเสือเสือเขี้ยวดาบหมาป่าไม่มีเว้ยเออเออ ตีหัวแตกเดี๋ยวกูตีหัวแตกอุ้ยโอ้ไม่กัดทะลุต้นไม้เอฟเฟกต์อะไรของมึงเนี่ยมา มาดิครับก็มาดิครับ หวดไปดิไอ้หนู หวดไปดิตัวแตกไปดิตัวแตกไปดิโธ่อย่ามาห้าวกับพี่เฮ้ย นี่มันมหาเทพในปามี่นะปะโธ่ อืมอีนี่เดี๋ยวเอาตัวเข้าปากให้กัดซะนี่ <laughs> แม่ใจดีจะให้ไดโนเสาร์กินหมาผมเดี๋ยวต้องแชร์ภาพซะหน่อยแล้วภาพนี้น่าจะเด็ด มา แชร์เข้าไปนะผมดูนะผมโอ้โหเป็นไงพี่ยืนบนหัวทีเล็กด้วยดาบนี้นะผมโอ้โห ประสิทธิภาพมันค่อนข้างจะแรงนะฟันทีสามสี่ห้าทีทีเล็กถึงจะตายนะผม แม่มึงพูดเหมือนประสิทธิภาพดีมากป่ะมี่ ว้าวมันก็เป็นการรีวิวแบบไม่ตั้งใจของพี่นะผม <laughs> ไม่รู้ว่าพี่ไปกดอีท่าไหนนะถึงซื้อมันเข้ามาได้เนี่ย ไปครับผมก็ถ่ายรูปให้ดูแล้วว่าพี่เหยียบทีเล็กได้นะผม แม่ มามาอีอาเจนมึงเรียงตัวกันเข้ามาเรียงคิวกันเข้ามาไม่เอาครับผมมันยังวุ่นวายกับเสืออยู่หวดหน้าไปดิหวดหน้าแตกไปดิปะโธ่ มาดิเฮ้ยพวกมึงสองตัวนี่หวดไปดิหวดหวดไปดิเฮ้ยไม่โดนอีก อีเสือขึ้นมาครับผมอีเสือขึ้นมาเอาเอามึงไม่สนใจไม่สนใจกูได้ไงเราปะโธ่ มาดิครับก็มาดิครับ ไหนล่ะ เฮ้ยมาดิไอฝูงแรปเตอร์ก็มาครับผมมีฝูงแรปเตอร์ก็มานะเอาหวดไปดิหวดเรียงตัวกันไปดิเรียงแถวกันเข้ามาครับผมเรียงคิวกันเข้ามาจังหวะนี้ไม่พลาดครับผมแม่สี่ตัวนะผม quad kill กันไปเลยทีเดียว ไปครับผมฝั่งนู้นน่าจะมีประเด็น มาดิครับก็มาดิก็มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับ หวดไปดิตีไปดิตีหน้าแตกไปดิก็มาดิครับ กระโดดฟันเฮ้ย มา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 เลี้ยงไว้ก่อนนะสองตัวนี้ เดี๋ยวมันก็พุ่งมาก็มาแล้วครับผม <laughs> มันมาแล้วครับ มาเด้มาเด้เอาเด้เอาเด้หวดไปดิมึงมาอย่าบินสูงสิอย่าบินสูงดิกูตีไม่ถึง โอ้โอ้ หวดไปดีครับผมอันนี้ก็เป็นการแบบว่ารีวิวดาบพร้อมแบบหวดเล่นๆนะผมเป็นการลงแบบว่า คือความเครียดนะ <laughs> ความเครียดจากงานนะเอามาลงกับเกมนี่หวดไปดิก็ไม่มีอะไรครับผมถ้าน้องๆจะมาดูสาระบอกเลยว่าคลิปนี้ไม่มีแน่นอนนะผมหวดให้ยับครับผม ชื่อคลิปก็บอกหวดให้ยับในเกาะคาโน่วะเอาชื่อไหนดีวะเดี๋ยวค่อยไปคิดชื่อครับผม <laughs> จะลุยเดี่ยวที่เกาะคาโน่หรือหวดให้ยับดีวะอืมมามามึงก็เรียงตัวกันเข้ามาเด้ เดี๋ยวต่อไปนะผมก็เป็น อี พี ต่อไปนะพี่ก็จะมีทั้งแบบว่าเอาไดโนเสาร์นะบางตัวมาถล่มเกาะด้วยนะผมน้องๆอยากให้เอาตัวไหนก็เรียงคิวกันเข้ามาเลยถ้าถ้ากระแสตอบรับแบบ อี พี แบบนี้ดีนะผมแต่ถ้ามันเงียบๆไม่ค่อยมีคนดูนี่พี่ก็คงจะ นานๆทำครั้งนะผมเพราะเดี๋ยวจะมีทั้งสไปโนทีเล็กหรือว่าตัวอะไรที่แบบว่าพี่เคยจับไปแล้วนะขอตัวที่พี่เคยจับไปแล้วนะผมเดี๋ยวเรามาเรียงคิวหวดกันที่เกาะนี้กันนะผม แล้วก็จะมีทั้งแบบปืนไรฟงไรเฟิลเนี่ยฉายเดี่ยวเลยฮะที่เกาะนี้เท่านั้นเกาะอื่นไม่ไม่ใช่อะไรฮะไปถ่ายที่อื่นก็มันก็ไม่ค่อยมีอะไรใช่ไหม <laughs> เออจะมีตรงไอ้มาดิคาโน่หวดหัวไปดิหัวไม่แตกอือหือ damage มึงไม่ค่อยจะเข้าเลยนะอีอีดาบ อีดาบแพงซะเปล่าอีดาบแพงซะเปล่าไม่เข้าเหรอมึง มาดิ ก็คือตรงถ้าเกิดว่าในเกมเนี่ยตรงที่มีไดโนเสาร์ไอ้แบบใจร้ายนะเยอะที่สุดก็คือน่าจะเป็นเกาะนี้ครับผมแล้วก็ลองไปก็จะเป็นแบบตรงบริเวณโซนหิมะนะ เอ๊ะหรือจะไปหัวที่ไอ้โซนหิมะดีวะแต่ยังไงตรงนี้ก็มีแต่ไดโนเสาร์ใจร้ายครับผมไดโนเสาร์ใจดีมันก็อยู่โซนหิมะเยอะนะอย่างพวกไอ้แมมมอสไอ้แรดนะผม เออ เอาเกาะนี้ดีกว่านะ มาครับเอาเจอคาโน่อีกแล้วครับผมเจออีกแล้วครับผมอย่ามาเข้าใกล้พี่อย่ามาเข้าใกล้พี่เดี๋ยวหาว่าพี่ไม่เตือนมาดิครับ หวดไปดิหวดหัว หัวแตกนะอยู่ดีๆก็หัวแตกนะน้องเอาอีปองอีปองเอากับเขาด้วยอีปองมาดิมึงเจอสเต็ปหลบสเต็ปหลบโดนดิกูโดนต่อย <laughs> นั่นไงนั่นไงโดนแล้วไงโดนแล้วไง อย่าดิอย่าห้าวกับพี่ดิอย่าห้าวกับพี่ดิอย่าดิซิกแซกซิกแซกโอ้ยโดนอีกแล้วเอาดิมาดิ โอ้ดิมาดิมาดิครับเฮ้ยอีข้างหลังโอ้โหไอไอหมารอบกัดไอ้ไม่ใช่แมงป่องรอบกัดเออ <laughs> เออฟันตุ่นหักไปดิ อย่าครับอย่ามาห้าวกับพี่พี่ขอร้อง แหม เกาะนี้พี่คุมนะผมเกาะนี้พี่คุม อืมอยู่ไหนอยู่ไหนเหยื่อมันหายไปไหนกันหมดวะ ไหนไหนอ้าวอีอาเจนจะตีมันถึงไหมเนี่ย นี่พี่ก็วิ่งรอบแม่อีแรปเตอร์แรปเตอร์มึงโอ้ยเลเวลสองร้อยเก้าสิบมึงโชคร้ายแล้วล่ะเจอเจอมหาเทพเจอมหาเทพมึงโชคร้ายกันแล้วล่ะ ฮ่าท่อ ไหนมีตัวไหนให้เหลืออีกก็น้องๆคนไหนนะที่ยังไม่รู้นะก็รู้พี่ว่ามันต้องรู้รู้กันหมดแล้วล่ะคนที่เล่น ark และติดตาม ark อ่ะมีพี่เนี่ยแหละรู้ช้ากว่าเพื่อน <laughs> ก็ในอีกไม่กี่วันแล้วนะผมน่าจะอีกแปดวันไหมอีกแปดวันหรือเจ็ดวันเนี่ยแหละก็จะมี ark อัปเดตใหญ่ๆเข้ามาเลยนะผมมันถึงถึงกับขั้นแบบนับเวลาถอยหลังเลยนะแต่พี่ต้องบอกเลยว่าอืมหวดไปดิ ไอ้ไอ้ที่ว่าอัปเดตมาใหม่เนี่ยพี่ก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเพิ่มนะเพราะเขาไม่ได้เปิดเผยเลยแม้แต่นิดเดียวนะผมน่าจะมีเกาะใหม่หรือเปล่าก็ไม่รู้อีกแหละใช่ไหม เดี๋ยวเอาเป็น อยากทำคลิปแยกไปนั่งคุยกับน้องๆว่าอยาก stream มากนะแต่ก็ ไม่ได้พูดถึงเรื่อง stream เลย stream พี่ก็ยัง stream ไม่เป็นนะผม หวดไปดิหวดให้ยับกับนายปามี่นะผมไม่สนครับตอนนี้ไม่ใช่การคุยสาระนี่หว่า มันต้องหวดเขามันต้องหวดมันต้องหวดมันต้องหวดไปไหนละมึงไปไหนละมึง หวดไปดิหวดไปดิ มีไม่ใช่การ เวลาคุยสาระใช่ไหม <laughs> มันต้องหวดครับผมว้าว ไปต่อฮะตรงไหนไม่มีฮะไอไอไอบนหินอันนี้มันทำไมสูงจังต้องขึ้นไปชมครับผม อยู่ไหนไม่มีครับผมไม่มีตรงนี้น่าจะเป็นตัวปิดคลิปที่ดีฮะไอ้บนภูเขาลูกนี้ มาดิครับก็มาดิครับนี่ไม่มีอะไรนะที่จะทำ damage ให้แก่พี่ได้เลยนะไม่ว่าไดโนเสาร์เยอะแค่ไหนแต่มีวิธีนี้ครับผม ตูบเข้าให้โอ้โหเกือบกลายเป็นโกโก้คันนะผมเจ็บไปในตัวนะผม จุกไปในตัวนะเจ็บตรงในหายไปไหนกันหมดวะเอ้ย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 เจอเจอเหยื่อเป็นพักเจอเหยื่อเป็นหวดหวดไปเด้หวดไปเด้ เอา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  อย่าอย่ามายึกยักกับพี่อย่ามายึกยักกูตีหัวแตกนะเว้ยกูตีหัวแตกนะเว้ยอีเสืออีเสืออย่ามาเดอะแมทริกนะเว้ยเฮ้ย เฮ้ย step พี่นะเว้ยโอ้โหโดนทุกเม็ด step กู step อะไรวะเนี่ย โอ้โหโอ้โหเอาวะเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะดาบนี้เอาเรื่องว่ะ damage มึงมีหรือเปล่าเอาเรื่องว่ะ เฮ้ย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 จิ๊กแจ๊กจิ๊กแจ๊กโอ้โหโอ้โหเป็นไงครับนอนนอนโอ้พี่บอกแล้วน้องอย่ามาห้าวกับพี่ ต้องพัก stamina กันแป๊บหนึ่งเลยทีเดียว หายไปไหนกันหมดวะ บนเกาะนี้มันเกาะร้างหรือเปล่าเฮ้ย มีใครอยู่หรือเปล่าครับ นี่มันเกาะร้างนี่หว่า ไปไปข้างหน้ามีอาเจนอยู่ครับผมฝูงอาเจนอีแมงอีป่องโดนก่อนอีป่องโดนก่อนนะแค่เดินแค่เดินผ่านก็โดนแล้วครับผมโหมีต่อยมึงต่อยไม่โดนกูหรอกเฮ้ย อีเสืออีเสือหยาอีเสือหยา อีเสือเลเวลสองร้อยเจ็ดสิบนะ step มันก็จะเทพนิดนึงมันจะเร็วกว่าเรานะผมมันจะเร็วกว่าการที่เรากระโดดนะผม เป็นไงเป็นไงวบวับวบแวบ มึงตีกูไม่โดนกูก็ตีมึงไม่โดนเหมือนกันเอาดิเอาดิกูตีมึงไม่โดนมึงไอ้นี่ <laughs> ต้องยืนหวดนะผมนี่มาดิมาดิก็เรียงตัวก็เรียงตัวมาดิเฮ้ย ไม่มีอะไรฮะทั้งคลิปน้องๆเขาบอกพี่ฮะพี่ฮะทั้งคลิปก็มาดิทั้งคลิปเลยครับผมใช่ครับผม <laughs> เป็นการรีวิวดาบนะผม อืมอยู่ไหนเอ้ยเอ้ยอีอีอีคาโนอีคาโนอีคาโนแตกไปดิอุ้ยแรปเตอร์แรปเตอร์ก็ไม่วายนะผมแรปเตอร์แรปเตอร์ก็มาเอาเด้มาเด้เอาเอากูเปิดแผนที่ทำไมวะเนี่ยโอ้กดผิดโอ้ย <laughs> มันเอ้ยกดเปิดแผนที่เฉยอะไรวะอะไรวะอะไรเฮ้อะไรกันเฮ้เฮ้ อืมอืม อะไรกันล่ะเฮ้ เฮ้ ไหนหายไปไหนกันหมดหายไปไหนกันหมด โอเคฮะเริ่มมืดแล้วนะผมก็ต้องรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนดีไหม อืมเหยื่อไปไหนหมดหนีเจอว่าเจอไว้แหมนึกว่าจะต้องหยุดคลิปเพียงแค่นี้เจอว่ะ เจอว่ะมันเกิดใหม่ครับผมมันเกิดใหม่เรื่อยๆโอ้โหกระโดดมามึงคิดว่ามึงเป็นอังกอร์ไงเฮ้ยอือหืออือหือจะมากระโดดอย่างนี้ได้ยังไงฟันฟันหัวแบะกูฟันหัวแบะกูฟันหัวแบะกูฟันหัวแบะเอายังยังมึงยังอยู่อีกเหรออีกเหรอ เป็นไงครับผมนี่เป็นไงดาบนี้ใช้ดีหรือเปล่าน้องๆพี่คงต้องพัก stamina แป๊บหนึ่งนะไม่ไหว ดูแล้วผมขนาดยืนเฉยๆมันยังจะไม่อยากเข้ามากันนะเมื่อกี้ เอาเอาเฮ้ยเฮ้ยติดติดติด <laughs> เป็นยังไงฮะดาบนี้น้องๆมันใช้ดีบ้างหรือเปล่านี่เป็นไงกระโดดฟันหัวแตก พี่ว่า damage มันก็แค่สองร้อยยี่สิบนะมันไม่คุ้มกับเงินที่จ่ายไปนะผมอันนี้ตามความคิดพี่นะน้องๆเออแต่ถ้าน้องๆอยากซื้อใช้ก็ได้ถ้าในโหมด easy พี่บอกเลยฟันทีเดียวนี่หัวแบะเลยครับผม ถ้าใช้ในโหมด easy นะ นี่นี่มาดิเริ่มมืดขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับผม โอ้มาดิมาดิ มึงมามึงมาดาบเดียวแตกดาบเดียวแตกไม่เล่าดาบเดียวแตกไม่เล่าก็ฟันไปตั้งหลายทีแล้ว <laughs> โอเคครับผมก็ต้องพอเพียงเท่านี้ก่อนนะเริ่มมืดแล้วเดี๋ยวจะมองไม่เห็นทางเอาเดี๋ยวไปหาที่จบคลิปกันเลยดีกว่า โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ถูกใจน้องๆกันบ้างหรือเปล่าเอ่ยถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกด Like Share Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะจ๊ะและที่สำคัญอย่าลืมกดกูดิ่งนะผมกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของพี่ได้ดูก่อนใครเพื่อนเลยนั่นเองสำหรับ อี พี นี้ก็เป็นการลุยเดี่ยวที่เกาะคาโน่นะผมยังไงก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้แล้วแล้วก็ อี พี หน้าถ้าเกิดกระแสมันดีเดี๋ยวพี่จะทำต่อนะผมสำหรับวันนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผมวู้ฮู้ รออัปเดต Ark Mobile ครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวเรามาเจอกัน ไปครับผม